ฉลากใหม่ของยางรถยนต์ นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยางที่เข้ามาจำหน่าย หรือผลิตในประเทศไทยนะครับก็จะต้องได้รับมอกนะฮะซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยมาตรฐานมอกนี่ก็จะอิงทางยุโรปนะฮะหรือทาง ยู เอ็น นะครับ นะฮะซึ่งก็จะ แบ่ง คลาสของยางเป็นคลาส ซี หนึ่ง ซี สอง และ ซี สาม นะครับ ซี หนึ่ง เนี่ยก็จะหมายถึงรถนั่งทั่วไปรถกระบะทั่วไปนะครับแต่ถ้า ซี สอง นะครับ ซี สอง เนี่ยก็จะโครงสร้างแข็งแรงขึ้นมาหน่อย นะก็จะเหมือนกับรถกระบะที่บรรทุกหรือรถ สี่คูณสี่ ที่เป็นโครงสร้าง แอล ที Light Truck นะครับก็จะแข็งแรงขึ้นมานะฮะส่วน ซี สาม นี่ก็จะเป็นรถเชิงพาณิชย์พวกรถบรรทุกไปเลย นะครับนะส่วนมาตรฐานที่ทดสอบกันที่ยุโรปตอนนี้หรือ ยู เอ็น นะฮะก็จะเป็น เอส ทู ดับเบิลยู อาร์ ทู ก็คือ Sound นะฮะก็เมื่อก่อนเป็น stage หนึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็น stage สองแล้วก็จะเข้มข้นขึ้นนะก็คือมาตรฐานสูงขึ้นนะส่วน W นะฮะก็เป็นค่ายึดเกาะบนถนนเปียกนะฮะส่วน R นะฮะก็ค่า แรงต้านทานการหมุนก็จะต้องอยู่ในระดับสอง นะครับทีนี้เนี่ยเราก็มาดูในรายละเอียดกันนะครับ ในเรื่องซาวนะฮะก็เรื่องเสียงนะฮะ ก็จะอยู่ในระดับประมาณ เจ็ดสิบสอง เดซิเบล นะครับส่วนที่เราเห็นเป็นรูปหัวจ่ายน้ำมันนะฮะก็คือเป็นค่าเกี่ยวกับแรงต้านทานการหมุนนะก็จะแบ่งเกรดเป็น A B C ไล่มาเรื่อยๆนะฮะ A ก็คือดีสุด นะก็ว่ากันง่ายก็คือประหยัดน้ำมันนะครับส่วน ที่เราเห็นรูปฝนนะฮะ ก็คือเป็นค่าการทดสอบ การเบรกบนถนนเปียกที่ระดับความเร็วประมาณ แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะก็จะแบ่ง เกรดเป็น A B C D ขึ้นมาอย่างนี้ A ก็คือดีที่สุดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะอิงทาง มาตรฐานทางยุโรปนะฮะ นะหรือ ยู เอ็น นะซึ่งที่แก้มยางเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเขาจะเขียนเลยนะ E เนี่ยฮะ อี สี่ ก็ E ก็มี อี หนึ่ง ถึง อี สิบเอ็ด ก็แต่ละประเทศก็ใช้หมายเลขไม่ไม่เหมือนกันนะครับส่วน เอส ทู ดับเบิลยู อาร์ ทู ก็จะเป็นตัวนูนก็อย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับ นะฮะทีนี้ถ้าเป็นยางที่ส่งไปขายทางอเมริกานะฮะทางอเมริกาเนี่ยเขาเรียกจดดอทนะฮะ นะก็เป็นชื่อย่อของกรมการขนส่งทางอเมริกาเขานะฮะยางที่จะไปขายในอเมริกาเนี่ยก็จะต้องไปขอมาตรฐานทางนู้นเหมือนกันซึ่งทางอเมริกาก็จะเน้นในเรื่องของ ค่าสามอย่างนี้คือค่า สาม ที นะก็คือค่า tread wear คือค่าการสึกนะฮะซึ่ง วัดได้จากเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์กับยางมาตรฐาน ของทางหน่วยงานเขานะฮะเป็นค่าการสึกหรอตัวเลขมากก็จะ สึกหลอช้า ตัวเลขน้อยก็จะสึกหรอเร็วนะส่วนค่าการยึดเกาะนะก็คือ traction อย่างเส้นนี้เนี่ยได้ double A เลย ดีที่สุดเลยก็คือการทดสอบการเบรกบนถนนเปียกนะซึ่งทางยุโรปกับทางอเมริกาเนี่ย จะมีค่าที่เหมือนกันก็คือ ค่าการเบรกบนถนนเปียกนั่นเองนะฮะส่วนของทางยุโรปเนี่ยก็จะไม่ได้สนใจในเรื่องค่าการสึกหรอนะส่วนค่าสุดท้ายก็คือ temperature นะฮะก็คือค่าอุณหภูมิคงที่ ของผิวหน้ายางขณะ วิ่งทดสอบที่ความเร็วนะฮะก็จะแบ่งเป็นเกรด A B C นะฮะถ้าต่ำกว่า C เนี่ยก็ไม่ผ่านมาตรฐานนะดังนั้นจะเห็นได้ว่า ทางอเมริกาจะไม่ได้สนใจในเรื่องเสียง นะครับแล้วก็การประหยัดน้ำมันนะฮะแต่ยังเหมือนกันในเรื่องของการยึดเกาะบนถนนเปียกนะฮะส่วนทางยุโรปเองเนี่ย ก็ไม่ได้สนใจในเรื่องของค่าอุณหภูมิกับค่าการสึกนะครับดังนั้น ถ้ายางที่ ไม่ได้ไปขายที่อเมริกานะฮะ ก็ไม่จำเป็นต้องมีคือไม่จำเป็นต้องไปขอมาตรฐานของ DOT นะฮะ นะก็อย่างนี้นะฮะ DOT นะฮะอันนี้ส่งขายทางอเมริกาแต่ถ้าเกิดเป็นเส้นที่ไม่ได้ขายทางอเมริกานะฮะอย่างเส้นนี้ นะครับ นะฮะอันนี้เขาไม่ได้ส่งไปทางขายทางอเมริกาเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีคำว่า ดี โอ ที นะครับ นะฮะ ดังนั้นถ้าไม่มีถ้าไม่ได้ขอ DOT ไม่ได้จด DOT ก็จะไม่มีค่า สาม ที ก็คือ Tread Wear Traction หรือกับ Temperature นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานของยางรถยนต์ในปัจจุบันหลักๆที่ ขายกันในประเทศไทยนะครับ โอเคครับ